กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับสำหรับอบทองดาวติ๊กต็อกชื่อดังที่ล่าสุดครับเจ้าตัวออกมายอมรับแล้วนะครับว่าแอบนอกใจไปหลงรักผัวเพื่อนและก็มีการเปย์เงินให้หนุ่มคนใหม่ด้วยในเพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อครับออกมาโพสต์ข้อความว่าเซเลบสาวดาวติ๊กต็อกอบทองเปิดใจหลังมีข่าวว่าแอบนอกใจไปหลงรักผัวเพื่อนและเปย์เงินให้กับหนุ่มคนใหม่โดยอีซ้อนะครับมีการระบุข้อความว่าเรื่องเงินที่ผู้ชายคนนั้นยืมไปน้ำก็ไม่ได้คืนที่เปย์ไปวันละ500 บาทไม่เป็นความจริงน้ำเคลียร์กับเล็กแล้วน้ำก็ขอโทษเล็กที่น้ำไปรู้สึกดีกับผู้ชายคนนั้นขอโทษเล็กที่ละเลยความรู้สึกเขาน้ำก็เลยเผลอใจไปมีความรู้สึกที่ดีให้กับคนนั้นทุกครั้งเวลาเล็กขอเงินน้ำน้ำจะปฏิเสธตลอดแต่กับผู้ชายคนนั้นแค่พูดมาคำเดียวน้ำก็ใจอ่อนน้ำให้เขาอารมณ์กูรักเขาอะไรแบบนั้นตัวน้ำเองตระหนักใจและท่องเสมอว่าผัวเพื่อนนะผัวเพื่อนแต่เขาเอาเราไปพูดกับคนอื่นว่ามีอะไรกับเราตัวน้ำเสียหายแต่ก็แล้วแต่เขาน้ำเองก็ยอมรับว่าผิดแต่อยากให้ทุกคนคิดตามอีกคนก็มีผัวอีกคนก็มีเมียตอนนี้อยากให้ทุกอย่างมันจบน้ำไม่อยากพูดอะไรแล้วคนที่เริ่มคือฝ่ายหญิงอีกฝั่งคุณมาแฉน้ำเท่ากับประจานผัวตัวเองด้วยคุณไม่อายหรอคุณภูมิใจหรอที่ออกมาพูดว่าผัวคุณไปมีอะไรกับคนอื่นคุณภูมิใจหรออยากให้มองย้อนกลับไปใครกันแน่มาแย่งของใครยืนยันว่ามีจิตสำนึกพอยอมรับว่าคุยกันปกติแต่ไม่ได้คิดอยากจะเอาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของถ้าน้ำแย่งมันง่ายมากแต่น้ำไม่เอาเองค่ะ
มันคือน้ำอะตอนแรกคือ เล็กถามกับน้ำว่า น้ำอะเสียเงินให้เขาเท่าไหร่น้ำก็เลยบอกว่าก็เยอะอยู่ เงินที่เขายืมไปน้ำก็ไม่ได้คืนนะคะเล็กก็เลยถามว่าอยากได้คืนไหมเดี๋ยวถามให้ น้ำก็เลยบอกกับเล็กว่า ไม่เป็นไร ให้ไปแล้วก็คือให้ไปเลยให้บรรจบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา น้ำก็บอกกับเล็กว่า น้ำก็ขอโทษเล็กที่น้ำไปรู้สึกดีกับคนนั้น ก็แบบก็พูดกับเล็กคุยกับเล็กว่าเออเนี่ยขอโทษนะกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรนู่นนี่นั่น ขอโทษที่ ละเลยความรู้สึกเพราะว่าเล็กอะเป็นคนที่ไม่แสดงความรู้สึกที่มันแบบจริงๆจังๆออกมาน้ำก็เลยเผลอไปมีความรู้สึกดีๆกับคนนั้น เล็กก็เลยพูดว่าไม่เป็นไร เข้าใจ แต่ในเมื่อ คุณทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ น้ำพยายามเงียบซึ่งเราอะดีกับเขามาตลอดให้เขามาตลอดเขาอยากได้เท่าไหร่ เราก็ให้เขา ซึ่งเราไม่เคยปฏิเสธเลยซึ่งเวลาเล็กขอนะจะปฏิเสธเล็กตลอดเลยกูไม่ให้มึงหรอกมึงจะเอาไปทำอะไรนู่นนี่นั่น แต่คนเนี้ยพูดมาคำเดียว โอ๊ยกูใจอ่อนกูให้เขาสู่ กูรักเขาอะไรแบบนี้ แต่เราก็คิดตระหนักใจอยู่ว่าเฮ้ยผัวเพื่อนเว้ยผัวเพื่อนเฮ้ยผัวเพื่อนเว้ยอะไรแบบนี้แต่ถ้าในเมื่อโอเค คุณพูดไปแบบนั้นแล้ว คุณคิดว่าคุณไปบอกว่าคุณกับเรามีอะไรกันแล้วใช่ไหม ก็แล้วแต่คุณ แล้วเงินที่น้ำให้เขาไปอ่ะ มันไม่ใช่น้อยๆนะคะ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า500เขาจะเอาน้ำออกไปพูดว่าเขามีอะไรกันกับน้ำแล้วอันนั้นก็เรื่องของเขาเลยค่ะเขาอยากพูดยังไงให้เขาพูดไปเลยค่ะเพราะว่าในทางของน้ำคือน้ำให้เพราะน้ำไม่ได้เสน่หาน้ำอะไรขนาดนั้นน้ำอ่ะพยายามที่จะนิ่งอยู่ตลอดแล้วจนเขาออกมาพูดว่าน้ำไปมีอะไรกันกับเขาเอาเงินมาแบบเอาเงินให้เขาเพื่อที่จะเลี้ยงเขาเพื่อที่จะอยากได้เขาจริงๆน้ำไม่ได้อยากได้มันไม่ได้มีอะไรพิศวาสเลยนะคะที่ตัวมันอะที่แบบว่า ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราคุณมาติด GPS ในเครื่องเราทำไม คุณ GPS ในเครื่องเราทำไม และมาล็อกข้อมูลของเราทั้งหมดในเครื่องของเราทำไม คุณบอกว่าคุณ เอาเราไปพูดว่าคุณได้กับเราแล้วคุณไม่อายเหรอคะคุณเหรอคะเป็นลูกผู้ชายยังไงเอ่ย คุณเป็นลูกผู้ชายยังไงเอ่ยที่ไปเป่าประกาศที่ไปแฉผู้หญิงว่าผู้หญิงไปมีอะไรกันกับตัวเองแล้วมันน่าภูมิใจเหรอคะที่คุณเอาตัวเราออกไปพูดแบบนั้น ซึ่งน้ำไม่ได้เสียใจเงินที่น้ำรู้สึกที่แบบเฮ้ยทำไมมึงต้องหักหลังกูวะทั้งๆที่กูไม่เคยไปยุ่งอะไรกับชีวิตพวกมึงเลยมองของน้ำคือน้ำให้น้ำไม่ได้เสน่หาน้ำไม่ได้อยากได้น้ำไม่ได้อยากได้อะไร คือน้ำรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับน้ำ เขาไม่ได้จริงจังอะไรกับน้ำน้ำก็มีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วอะให้เล่นๆมันก็พอเล่นๆได้อยู่แต่จะให้เอาจริงๆอะเขาไม่เอาน้ำหรอกค่ะ ถ้าจะให้น้ำไปเอาเขาหรือเขามาเอาน้ำเขาก็ไม่เอาน้ำหรอกค่ะ ไอ้เคยไปเอ่ยปากว่าเอ้ยกูได้กับมันนะกูแบบไปสวิกกิ๊กกึกกึกอะไรกับมันแล้วนะอะไรเนี่ยเราไม่เคยคิดจะออกมาพูดเลยนะเราเงียบที่สุดแล้วนะ แต่จนเอาเราออกมาพูดใช่ไหมงั้นเราขอพูดในทางของเราบ้าง ถ้าคุณคิดว่าในสิ่งที่คุณพูดมันถูกคุณก็ทำไปเลยค่ะคุณคิดว่าคุณถูกเป็นคุณแมนคุณเป็นผู้ชายที่แบบ เยี่ยมดีเลิศ ตามสบายเลยค่ะ คุณอยากพูดอะไรก็พูดไปน้ำก็เลยต้องออกมาพูดแล้วออกมาพูดในทางของน้ำ ไม่เคยเอาเงินไปเปย์วันละ500นะเมื่อคืนนี้พูดผิด ไม่ถึง500ไม่ถึงไม่ใช่วันละ500โอ้ยกูหนาว คนที่แย่งอ่ะจะมาบอกเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ผิด คือตัวน้ำเองอ่ะไม่ได้มองว่าใครผิดแต่คนที่ผิดอ่ะคือคนที่ไม่รู้จักโพ กูก็ผิด อันนี้ตัวน้ำเองก็ผิดอันนี้น้ำก็ยอมรับ แต่ ในความคิดนะคะคุณลองคิดนะ อีกคนก็มีผัวอีกคนนึงก็มีเมีย เฮ้ยกูก็เมื่อย สู้กูก็เมื่อยคือกันโซ่ ให้มันจบนะคะเพราะว่าน้าไม่ได้อยากมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเขาเสนียด คนที่เริ่มคือเมียของคุณเริ่ม คุณแฉฉันเท่ากับคุณประจานผัวตัวเองด้วย คุณไม่อายหรอคุณภูมิใจหรอคะในสิ่งที่คุณเอาออกมาพูดผัวคุณไปมีอะไรกันกับคนอื่น ภูมิใจได้ก่อนอันคุณได้แล้วเข้าใจค่ะคุณได้แล้วคุณก็ภูมิใจของคุณไปณตรงนั้น แต่ตัวฉันคืออยากให้มันจบฉันไม่ได้อยากให้คุณมาโพสต์ด่าหรือมาอะไรมาแซะมานู่นนี่นั่นฉันมองย้อนกลับไปดูนะคะว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแย่งของใคร จะแย่งเอาน่ะ อันนี้กูก็มีจิตใต้สำนึกพอเด้อค่ะบ่คิดที่แซวของหมู่ค่ะ คันถามว่าคุยกับคุยปกติบ่ได้คิดว่าสิแบบครอบครองหรือว่าสิเอามาเป็นของเจ้าของมันบ่เอากูดอก กูฮู้แค่ว่ามันบ่เอากูดอกแค่นั้นล่ะ กูบอกแล้วว่าอย่าเอาออกมาพูด รู้อะไรก็เงียบไว้ ต่างคนต่างอยู่มันก็บอกอยู่ว่าเราจบกันตั้งแต่วันที่มันเดินออกมาแล้วมันเดินออกไปจากชีวิตของพวกเราแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว ทั้งที่คนที่แย่งมันไม่ใช่กู
นายเสียงลงหน่อย
หนูไม่ได้ไปแย่งของเขากับพี่ถ้าหนูอยากได้หนูเอาตั้งนานแล้วค่ะ มันนอนอยู่เฮือนหนูนี่หนูสวปแป๊บเอาได้นะคะสำนี้น่ะมันไม่ยากนะคะแต่หนูไม่เห็ดค่ะ หนูมีจิตใต้สำนึกและมีจรรยาบรรณในความเป็นคนพอ แต่อันนี้คืออีหยัง ว่าผู้นั้นผู้นี้ญาติผัวหมู่จ้า
มันไม่ได้แย่ง อันนี้คุยกันแล้ว
คุยกันแล้วเปิดใจคุยกันแล้ว
ไม่ได้ติดใจ
จะติด
อย่างไรก็ตามครับอีซ้อยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าจะเม้นอะไรช่วยให้เกียรติเปียหวานของน้องอบทองด้วยนะจ๊ะอย่างไรก็ตามครับโพสต์ดังกล่าวของอีซ้อเนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายเลยทีเดียวอาทินางผู้มีความรักล้นเหลือให้คนอื่นยกเว้นลูกตัวเองหรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะมีคนเลิกให้ของขวัญมันใน TikTok สักทีถ้าคิดจะแย่งง่ายมากแต่ฉันไม่เอาเองค่ะเวอร์ซานความมั่นเกินล้านเป็นคนพิการคนแรกเลยที่ไม่รู้สึกสงสารเห็นใจหรืออยากช่วยอะไรเลยมึงใช้ความสวยได้เป็นประโยชน์และคุ้มมากๆผัวเพื่อนก็ไม่เว้นหรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ที่บอกว่าถ้าครบ32จะขนาดไหน